ด่วน พื้นที่ฝนตกหนัก จังหวัดต่อไปนี้รับฝน 2 วันติด อัปเดตเส้นทางฝนถึง 8 กรกฎาคม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามตรวจสอบลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักตกแช่แบบยาวนานหลายพื้นที่ เป็นผลทำให้บางแห่งมีน้ำท่วมขังเลยทีเดียว อีกทั้งยังคงส่งผลกระทบให้มีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 1-2 กรกฎาคม ภาพรวมฝนจะลดลง และจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด ฝนชุดใหม่ที่เกิดขึ้นนี้จะตกต่อเนื่องกี่วัน พื้นที่ใดบริเวณใดจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าในช่วงเช้าเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมา มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมบริเวณกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการ ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังและมีรถติดหลายพื้นที่ แต่โชคดีที่วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดงานของหลายๆท่าน และเป็นวันหยุดเรียนของเด็กๆด้วย จึงไม่ได้รับผลกระทบ แต่สำหรับผู้ที่ต้องทำงานก็ต้องเจอกับรถติดรวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกแถบชายฝั่งที่จังหวัดชลบุรีและระยอง ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วย หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ซึ่งเป็นลมระดับบนที่ 5,500 เมตร พัดเสยขึ้นเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกโดยมีลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ ส่วนลมมรสุมหรือลมประจำฤดูฝนของเราในวันนี้จะพัดเป็น2ทิศทาง โดยพัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา โดยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ จะทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบางพื้นที่มีสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้สำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้จะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคซึ่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมหลายแห่ง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกจะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแถบชายฝั่งรวมถึงบริเวณภาคใต้เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้จะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและพื้นที่ติดกับกรุงเทพสืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ลำปางพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ระยะนี้แม้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราบางพื้นที่จะมีฝนลดลง แต่บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 30 มิถุนายน บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักได้อีก1วัน เนื่องจากทิศทางของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ที่ยังคงเหนี่ยวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา โดยมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนลมมรสุมประจำฤดูฝนยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้วันที่ 30 มิถุนายน จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะเริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก และตอนล่างของภาค รวมถึงบริเวณภาคกลางที่จะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้บางพื้นที่เช่นกัน จากนั้นในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึก ตามโมเดลแสดงให้เห็นว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกแถบชายฝั่งตลอดแนว และภาคใต้ตอนล่าง หลังจากนั้นสภาพอากาศจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงต้นเดือน คือในวันที่ 1 กรกฎาคม เนื่องจากลมระดับบนเริ่มพัดอ่อนกำลังลง และหมุนวนเป็นแอนตี้ไซโคลน โดยพัดเป็นลมตะวันตกเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน แต่ยังคงมีลมตะวันออก ปกคลุมบริเวณภาคใต้ ส่วนลมมรสุมประจำฤดูฝนของเราพัดกดหัวทิ่มจมลงเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ กดอากาศให้แห้งและจมตัว ทำให้การยกตัวของกลุ่มเมฆฝนนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก จึงทำให้วันที่ 1 กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดในทุกภาค โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพียง10% ถึง 30% ของพื้นที่เท่านั้น อาจมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพียงพื้นที่เดียว ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 2 กรกฎาคม ยังคงเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนน้อย เนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยยังคงมีกำลังอ่อนประกอบกับพัดเป็นแอนตี้ไซโคลน แต่ก็ยังคงส่งผลทำให้บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึก ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 3 กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูฝนเริ่มพัดเปลี่ยนทิศทาง โดยพัดเสยขึ้นเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง หอบนำความชื้นจากฝั่งอันดามันเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราในทุกภาค ประกอบกับลมระดับบนที่ 5,500 เมตร หรือลมนำพาเมฆฝนจะเริ่มพัดเป็นลมตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งจะเริ่มมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะค่อยๆมีฝนเพิ่มขึ้นเป็น20%ถึง 30%ของพื้นที่ จากนั้นจะเป็น40%ถึง 60%ของพื้นที่ ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่ 3 กรกฎาคม จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง โดยอาจมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีเพียงฝนกระจายตัวเล็กน้อยในบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนวันที่ 4 กรกฎาคมยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บริเวณภาคตะวันออกจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงในบริเวณอ่าวไทยด้วย ตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุด คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพียง10%ถึง 30%ของพื้นที่เท่านั้น จากนั้นในวันที่ 5 กรกฎาคมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนในช่วงบ่ายกลุ่มฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกซึ่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกตอนบนหลังจากนั้นในวันที่ 6 กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 7 กรกฎาคมบริเวณภาคตะวันออกจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงในบริเวณอ่าวไทยด้วย ส่วนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในทุกภาคต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมทางด้านทิศตะวันตกของประเทศนะคะจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากลมมรสุมเป็นส่วนใหญ่ร่องมรสุมไม่ได้เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านจึงทำให้ฝนที่เกิดขึ้นมีลักษณะกระจายตัวและอาจมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่ไม่เหมือนอิทธิพลของร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านฝนที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะตกแช่ตกนานมากกว่านั่นเองจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง10วันข้างหน้านี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นยังคงไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นได้เพียงบางพื้นที่บางแห่งในบางช่วงเวลาและบางวันอีกด้วยนั่นถือเป็นเรื่องปกติในบริเวณประเทศไทยของเราค่ะบางพื้นที่อาจเจอฝนในขณะที่บางพื้นที่อาจไม่มีฝนจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องและเตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในพื้นที่ของตนซึ่งแต่ละพื้นที่มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันนะคะแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะพื้นที่ใดรอคอยฝนขอให้ได้รับฝนไวๆค่ะส่วนพื้นที่ใดมีน้ำท่วมขังขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไวพร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ